มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า อยู่เมืองนอก อยู่สวีเดนก็จะได้กินแต่มะม่วงไอ้น้องนี่แหละจ้ามะม่วง มะม่วงอะไร บ้านเองเรียกมะม่วงอะไร มะม่วงกระโดนนี่ ลูกละสิบแปดคนเก้าสิบเออแน่จ้ะเกือบร้อยบาทบ้านเองเนาะ วันนี้ได้ลูกดิบๆมาจ้ะก็เลยจะมาทำมะม่วงน้ำปลาหวานนี่ปาดแล้วเรียบร้อย อันนี้ กุ้งจอมจ้า กุ้งจอม เอามาแต่บ้านเองนะจ้ะ แล้วก็ใส่พริกป่นใส่หอมแดง ใส่น้ำปลาใส่ผงชูรสน้ำตาลนะจ้ะ ดูดูมันสีแสบบ่อืม อืม เปรี้ยวคือเก่าแซ่บอยู่จ้ะกินกัน กินกันไป <laughs> อืม นี่จ้ะซื้อมาจากลีเดิลเด้อ มันไม่เน่าทั้งไหนจ้ะ กินได้อยู่ดี เปรี้ยวอร่อย